นี่ไปได้นะครับ
นี่ไปได้คุณเดีย
สบู่เลือดค่ะ
สบู่เลือด สวัสดีครับพี่โคก
สวัสดีครับวิทยากรทำเท้าทางพี่แล้วสวัสดี
<laughs>
บาสกับบาสบาส
เล็กโกก้าไปแน่นี่
ผมกล้ารับงานในลางู
นี่วิธีการทำครับ วางใบไม้กันก่อนครับพี่น้องวางใบไม้ดอกไม้ลงบนผ้า ขั้นตอนแรกคือเตรียมผ้าให้เรียบร้อย ถึงกระดาษนี้เอามาทำอะไรล่ะ
กระดาษนี้เอามาเพื่อ
เอามาทำอะไร
ปิดทับใบไม้ที่ว่าเขาให้สีเยอะเกินไปเพื่อที่ว่าจะไม่ให้สีเขาเลอะไป เปื้อนในพื้นที่อื่นนะคะ เราจะกำหนดขอบเขตเขาว่าของเขาคือแค่นี้ ส่วนมากใบจำพวกนี้ก็จะเป็นใบสัก ใบสักเขาจะให้สีเข้มมาก สีเยอะ แล้วเขาจะให้สีทั้งสองด้าน ใบไม้ค่ะ ข้อสำคัญในการทำ eco print นะคะ ก็คือว่าใบไม้ที่เราจะมาทำ eco print จะต้องเป็นใบไม้ที่สามารถให้สีเราได้ทั้งสองด้าน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ผ้าอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาทับใบไม้อีกทีหนึ่ง แต่ว่าในส่วนของใบสักเราจะต้องเอากระดาษ A4 มาปิดทับเขาเอาไว้นะคะ เพื่อที่ว่าอย่าให้เขาสีของเขาเลอะ เพราะว่าเขาให้สีเยอะมากอะค่ะ
ครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเดือนละครั้ง นะครับเจอกันได้ กับพวกเราที่นี่ นะครับ
ที่เรามาเลยพอเสร็จแล้วมันจะหน้าตาเป็นแบบไหนครับ
ครับ
ติดตามกันเลย